มีประเด็นดราม่ามาพูดคุยกันอีกแล้วนะครับพอล่าสุดทัวร์เขมรไปลงช่ำๆที่เพจ Miss Universe ณ ปัจจุบันนี้เลยนะ เนื่องจากว่า Miss Universe ประจำประเทศไทยอย่างน้องแอนโทเนียพอซิลดันไปใส่ชุดนางอัปสราโปรโมทบัตร สามสิบ บาทของคนไทยซะอย่างนั้น ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนโดยนะจ๊ะมาพบกันอีกแล้วกับช่องของนะหัวหงอกคนนี้คนเดิมสำหรับในคลิปนี้ นะก็จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับคนเขมรกันอีกแล้ว โดยต้นเรื่องนะครับต้องย้อนกลับไปในช่วงวันที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมาณที่จังหวัดนครราชสีมามันมีการจัดงานเกี่ยวกับการยกระดับบัตร สามสิบ บาทรักษาทุกโรคของรัฐบาลชุดนี้นะครับ ซึ่งแคมเปญนี้เนี่ยเห็นบอกว่าเป็นนโยบายใหม่ เห็นบอกว่าจะยกระดับบัตร สามสิบ บาทให้ใช้งานให้มันสะดวกมากยิ่งขึ้น อาจจะไม่จำเป็นจะต้องไปตรวจสิทธิ์บัตรโน่นนี่นั่นเหมือนสมัยก่อน เพียงแค่มีบัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถรักษาได้ทุกโรคในทันที ซึ่งการจัดงานครั้งนี้ถือว่าเป็นงานใหญ่พอสมควร เพราะโต้โผที่จัดงานในครั้งนี้ก็คือนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข รวมถึงคุณแพทองธารชินวัตร ประธานคณะกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพแห่งชาตินั่นเอง แถมแค่นั้นไม่พอนะครับ ยังมีการเอา Miss Universe ประจำประเทศไทยอย่างน้องแอนโทเนียพอซิล แล้วก็มีนางสาวไทยประจำจังหวัดนครราชสีมาปีล่าสุด รวมถึงรองอันดับสองของรายการนางสาวไทยปีล่าสุด มาเป็นพรีเซนเตอร์ในการเผยแพร่แคมเปญครั้งนี้ เพียงแต่ประเด็นที่เราจะมาพูดกันวันนี้ก็คือหลังจากที่มีการเอารูปของการจัดงานในครั้งนี้ไปลงเพจ Miss Universe แล้วถ้าหากเราสังเกตดูก็จะเห็นได้ว่านางงามทั้งสามคนใส่ชุดที่เหมือนกับเป็นชุดของนางอัปสรา ซึ่งก็เป็นศิลปะวัฒนธรรมของเขมร ซึ่งนี่แหละที่มันก็เลยทำให้เป็นประเด็นขึ้นมาในทันที เพราะหลังจากที่มีการอัปโหลดรูปได้ไม่นานทัวร์เขมรก็มาลงกันช่ำๆ รวมถึงก็มีคนไทยบางคนก็ได้คาดเดาเอาไว้อยู่แล้วว่า เอานางงามของไทยมาใส่ชุดแบบนี้รับรองว่าอีกไม่นาน ทัวร์เขมรจะลงอย่างแน่นอน แล้วก็เป็นไปตามความคาดหมาย ทัวร์เขมรลงกันช่ำๆในทันที แถมแค่นั้นไม่พอเพจเขมรหลายเพจก็ยังมีการแคปรูปของแอนโทเนียโพซิลไปลงในเพจแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันในเชิงที่ว่าคนไทยเอาอีกแล้วชอบเอาศิลปะของเขมรไปเป็นของตัวเอง แล้วก็ได้มีการเปรียบเทียบชุดการแต่งกายของนางอัปสรากับแอนโทเนียพอซิล ว่ามันเหมือนกันมากแค่ไหน แถมแค่นั้นไม่พอยังมีการจวกไปถึงตัวของแอนโทเนียด้วยว่า นางงามจักรวาลปกติจะเน้นความรู้แต่ภาพนี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่านางงามคนนี้ ไม่มีความรู้เลยแม้แต่นิดเดียว ไม่รู้ว่าวัฒนธรรมอันไหนเป็นของตัวเอง วัฒนธรรมอันไหนเป็นของคนอื่น แค่นี้ยังแยกไม่ออก นี่แหละเป็นสายเลือดของพวกเสียม จริงๆเพจเขมรเขียนเอาไว้ค่อนข้างจะรุนแรงมากกว่านี้ด้วยนะครับ แต่ว่านะก็จะแปลให้มันซอฟต์ๆประมาณนี้ก็แล้วกันนะ ก็คือคนเขมรเขาไม่ค่อยพอใจกับการที่นางงามไทยดันไปใส่ชุดนางอัปสราของพวกเขานั่นแหละ อย่างไรก็ตามในฐานะที่น้าเป็นคนไทยเอาตรงๆนางอัปสราเนี่ย จริงๆประเทศไทยก็มีเหมือนกันนะครับ แต่จะใช้ชื่อว่านางอัปสร หรือจะมีอีกหนึ่งประเทศก็มีนางอัปสราเหมือนกันนั่นก็คืออินเดียนะจ๊ะนายจ๋า เพียงแต่อย่างไรก็ตามในสายตาของคนเขมรพวกเขามั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่านางอัปสราเป็นวัฒนธรรมของพวกเขาคนเดียวคนอื่นเนี่ยไม่มีสิทธิ์ เพราะว่ามีแกะสลักอยู่บนกำแพงวัดอังกอร์ว่าพวกเขาคือต้นฉบับ และการที่นางงามจากประเทศไทยเอาชุดนางอัปสราของพวกเขามาใส่ มันก็เลยทำให้พวกเขาไม่ค่อยพออกพอใจกัน ทีนี้เรามาส่องความคิดเห็นเต็มๆของพวกเขากันหน่อยดีกว่าว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงบ้างกับการที่ได้เห็น Miss Universe ประจำประเทศไทยอย่างแอนโทเนีย โพซิลใส่ชุดนางอัปสราของพวกเขา คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าพวกเขามักจะเอาสิ่งที่ดีไปจากเรา เช่นเดียวกันเราก็ต้องรับเอาของพวกเขากลับมาเหมือนกัน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเชื่อได้เลยเร็วๆนี้ไทยจะประกาศขึ้นทะเบียนมงกุฎของนางอัปสรากับยูเนสโกคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมพวกเขาเก่งจังเลยกับการลอกเลียนแบบ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเธอกำลังใส่มงกุฎของฉันอยู่นะ มงกุฎของนางอัปสรา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจะคอยดูว่ากระทรวงที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้จะมีการชี้แจงอะไรหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าก่อนหน้านี้ผมเคยเป็นแฟนคลับของเธอ แต่พอเห็นเธอใส่ชุดนี้แล้วผมรู้ได้ทันทีเลยว่าเธอก็ไม่แตกต่างกับพวกเสียมทั่วๆไป คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมนางงามของไทยหน้าถึงออกแนวฝรั่ง แล้วยังใส่ชุดของกัมพูชาอีก มันดูแปลกๆ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าว้าวรองอันดับหนึ่ง Miss Universe สองพันยี่สิบสาม เธอสวมชุดเขมรนางอัปสรา ดูสวยมากแบบเขมร ขอบคุณที่ช่วยโปรโมทวัฒนธรรมเขมรคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไทยมีนางอัปสราแบบนี้หรือเปล่า หรือว่ามีมงกุฎอะไรที่มันเป็นแบบนี้ กรุณาชี้แจงว่าคุณได้รับแรงบันดาลใจมาจากไหน หรือว่าพวกคุณนำเอาวัฒนธรรมของเขมรมาใช้ ถ้าหากเป็นแบบนั้นจริง ทำไมไม่ให้เครดิตกับคนเขมร ได้โปรดเถอะเลิกก๊อปปี้เราสักที อ่า หลักๆก็คอมเมนต์ของคนเขมรกันไปฟังประมาณนี้กันแล้วกันนะครับ ทีนี้เรามาฟังความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับนางอัปสราหรือว่านางอัปสรกันหน่อยดีกว่าว่ามีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรบ้าง นางอัปสรในตำนานของฮินดูถือเป็นนางฟ้าจำพวกหนึ่งที่เกิดขึ้นจากการกวนเกษียรสมุทร เพื่อเอาน้ำอมฤตขึ้นมานะครับคำว่าอัปสรมาจากคำว่าอับหมายถึงน้ำและสรหมายถึงการเคลื่อนไปดังนั้นอัปสรจึงหมายถึงผู้ที่เคลื่อนไปกับน้ำ ตามตำนานพวกเธอมีความสามารถในการขับร้องและการเต้นรำเป็นอย่างยิ่ง และมีอำนาจแปลงกายได้ นางอัปสรมีบทบาทสำคัญในเทพปกรณัมของอินเดียและมีการกล่าวถึงในมหากาพย์มหาภารตะหนึ่งนอกจากนี้ยังมีความเชื่อว่านางอัปสรเป็นเครื่องหมายแห่งความเจริญงอกงาม แต่มีบางถิ่นก็เชื่อว่าอัปสรมีอำนาจแห่งความชั่วร้ายอยู่ด้วย สอง ในปราสาทนครวัดของกัมพูชามีการสลักภาพนางอัปสรไว้มากมาย โดยที่แต่ละรูปมีใบหน้าท่าทางและการแต่งกายที่แตกต่างกันไป สาม นางอัปสรยังมีบทบาทในการนำวิญญาณของวีรบุรุษที่ตายในสนามรบขึ้นสู่สวงสวรรค์และถวายรายงานต่อเทพเจ้า สี่ นี่คือประวัติโดยย่อของนางอัปสรตามตำนานฮินดูนั่นเองอ่ะก็ประมาณนี้นะจ๊ะ ก็ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับเนื้อหาสาระในคลิปนี้นะแล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับการที่ได้เห็น Miss Universe ประจำประเทศไทยอย่างแอนโทเนียโพซิลเนี่ยใส่ชุดนางอัปสรานะครับยังไงก็คอมเมนต์กันแบบสุภาพชนในช่องคอมเมนต์ให้นาทราบด้วยกันแล้วกันนะแต่ถ้าหากถามความคิดเห็นของนาว่านารู้สึกยังไงนาก็ต้องบอกตามตรงว่านาก็เฉยๆนะครับเพราะชุดลักษณะแบบนี้เนี่ยตามวรรณคดีไทยก็มีเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับถ้าหากมันจะมีอะไรที่มันคล้ายคลึงกันมันก็ไม่น่าจะใช่เรื่องแปลกอะไรแต่อย่างใดนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ แล้วสำหรับในคลิปนี้ก็หมดเวลาของนาแล้วถ้าชอบอย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับการทำคลิปของนาด้วยนะใครกดแล้วก็กราบขอบพระแคมากแล้วสำหรับในคลิปนี้ขอลากันเลยกันละกันสวัสดีและสวีดัสครับใครที่กำลังเดินทางไปทำงานก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพด้วยกันทุกคนนะจ๊ะบ๊ายบาย